สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ unbox เจ้าตัว Red Dot ของแบรนด์ Bogie One นะครับ รุ่น อาร์ ดี พี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก นะครับ เรามาดูกันเลยว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้างครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอกับใบรับประกันนะครับ รับประกันสินค้านะครับ รับประกันตัว Red Dot หนึ่ง ปีนะครับ สินค้ามีปัญหา ถ้ายังไม่ใช้งานนะครับ ภายใน เจ็ด วัน สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคู่มือนะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ทั่วไปแล้วก็มีรุ่นยี่ห้อต่างๆนะครับ ของทาง Bogie One จำหน่ายนะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมานะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เปิดมาก็จะเจอนะครับ เป็น ผ้าเช็ดเลนนะครับ ผ้าเช็ดเลนเอาไว้เช็ดเลนกรณีมีรอยนิ้วมือนะครับ ต่อไปมาดูอุปกรณ์ก็จะเป็นพวกซองกันชื้นนะครับ แล้วก็มีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับ ตัว อาร์ ดี พี ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก นะครับ ก็จะใช้ถ่านรหัส ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง นะครับ อันนี้มีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับ มีอุปกรณ์อื่น อะไรบ้างอ่ามีนี่ครับเป็นไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนเอาไว้ใช้ปรับ ศูนย์นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีไขควงแฉกนะครับ ไขควงแฉกสำหรับอถอด ขาจับนะครับ เอาไว้ยึดกับเพจสำหรับตัว dot นะครับ เรามาดูตัว dot กันบ้าง ตัว dot ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงลักษณะ สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมโค้งนะครับ แบรนด์ Bogie One อยู่ด้านนี้ นะครับ เลนส์เว้าหนาจอค่อนข้างหนาครับ น้ำหนักโอเคเลยนะครับ อันนี้ปุ่มขึ้นลงนะครับ ปุ่มขึ้นน่าจะเป็นปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มลงก็จะเป็นปุ่มลดแสงและปุ่มปิดนั่นเองนะครับ นี่น่าจะเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ นี่ครับ ช่องใส่ถ่านจะอยู่ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็ปรับขึ้นลงนะครับ ขาน็อตยึดเพจหรือว่ายึดราง สองตัวนะครับ ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ ส่วนรางที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรางแถมสำหรับพวกเอาไว้ใส่ปืนยาวนะครับ ผมว่าเพราะว่ารางตรงนี้เอาไปใส่ปืนพกมันไม่น่าจะได้ เพราะเวลาเราใช้จริงเราก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับ โดยการขันน็อตตรงนี้นะครับ ขันน็อตตรงนี้เป็นตัวยึดนะครับ นี่ขันน็อตตัวนี้สองตัวขึ้นข้างบนครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะใช้ไขควงหกเหลี่ยมนะครับ ไขควงหกเหลี่ยม ที่เขาแถมมาให้ก็ขันน็อตตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ครับสองตัวครับ ท่านที่จะเอาไปใส่ปืนพกนะครับ ก่อนอื่นปืนพกท่านต้องมี สไลด์ที่เจาะแล้วนะครับ เจาะแล้วมีเพจ รอง รองรับขาน็อตนะครับ ส่วนใหญ่ Red Dot หลายๆรุ่นนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งขาน็อตใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะใส่ได้หลายรุ่นอ่านะครับนี่ครับเป็นตัวรางที่แถมมานะครับซึ่งเอาไว้ใส่ปืนยาวนะครับแต่แต่ถ้าใส่ปืนพกเราก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับถอดมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับด้านล่าง อ่าตัวนี้ก็เอาไว้ยึดแผ่นเพจกรณีเอาไปใส่กับปืนพกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปิดสวิตช์ใส่ถ่านกันเลยช่องใส่ถ่านด้านบนนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีรูตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่ขันหกเหลี่ยมครับแล้วก็ขันออกมา ใช้หกเหลี่ยมที่แถมมาให้นะครับขัน ทวนเข็มนาฬิกาไปนะครับ อ่าพอหลุดมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นี่ครับเป็นช่องใส่ถ่านนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับฝาปิดฝาปิดมันก็จะมีซีล ซีลกันน้ำนะครับเอาไว้ใส่กรณียิง ในเวลาฝนตกนะครับแล้วก็แกะถ่านมากันเลย วิธีการใส่ถ่านนะครับเอาด้านนี้ขึ้นนะครับแล้วก็เอาด้านที่ไม่มีรหัสลงนะครับใส่เข้าไปด้านใน แบบนี้แล้วก็กดลง ให้มันสนิทนะครับให้มันยึด นะครับ พยายามกดลงให้ให้สนิทนะครับเวลาเพราะไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ อย่าให้มันเด้งออกมาอ่าประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็เอาฝาที่มาให้ปิด แล้วก็ทำการขันนะครับ เวลาขันก็ต้องใช้มือช่วยกดไปด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันไม่ลงร่องนะครับ ก็ขันค่อนข้างยาก เมื่อขันให้แน่น เรียบร้อยก็มาดู สำหรับวิธีการเปิดนะครับก็กดปุ่มนี้นะครับ นะครับจะมีปุ่มขึ้นกับปุ่มลงนะครับวิธีการเปิดกดปุ่มขึ้นนะครับกดย้ำๆนะครับ อ่าแสงขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับ กดย้ำๆย้ำๆจนกว่าแสงจะขึ้นนะครับทำไมถึงต้องกดย้ำๆเพราะว่าเวลาเราเปิดตอนแรกอะแสงมันจะอ่อนเห็นไหมครับเราจะมองไม่ค่อยเห็นแสงเห็นไหม ถ้าเทียบกับจุดที่ขาวเห็นไหม เพราะว่าเวลาเรากดปุ่มลงเนี่ยก็คือการเป็นการลดแสงนะครับกดปุ่มขึ้น ลูกศรขึ้นก็คือการเพิ่มแสงนะครับกดไปย้ำๆจนสุดเลยนะครับจนแสงคมชัด ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เวลาปิดนะครับเราก็กดปุ่มลงนะครับกดค้าง อ่าปุ่มก็จะดับไปแล้วนะครับจุดก็จะหายไปนะครับเวลาเราเปิดเราก็กดปุ่มนี้ครั้งหนึ่งครับ อ่าก็จะขึ้นมานะครับตัว Red Dot จะจำค่าแสงที่เราปรับไว้ล่าสุดนะครับเราเปิดปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับในกรณีเราไปใส่ปืนแล้วก็ยิงแล้วนะครับมันไม่ตรงนะครับเราปรับให้ตรงกลางแล้วแต่ว่าผลออกมามันไม่ตรงเราก็มาปรับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมีไขควงแบนที่แถมมาให้นะครับ แล้วก็เอาไขควงแบนนะครับปรับตรง ตรงตัวหมุนตรงนี้จะเขียนว่า up นะครับปรับ ขึ้นลงนะครับตามเข็ม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ กรณีเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ปรับตัวนี้ได้โดยใช้ผงแบนเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับ เท่าที่ดูรูปทรงแล้วแต่คนชื่นชอบนะครับ อันนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับ รุ่นรหัส RDP ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก นะครับ น้ำหนักค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ compact นะครับถ้ากรณีเอามาเทียบ ตัวปืนวางให้ดูนะครับ ถ้าสมมติเราใส่เรียบร้อย ตัวนี้ปืนผมยังไม่ได้เจาะสไลด์นะครับ อันนี้เทียบให้ดูว่ามันจะประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่ ก็ สวยงามนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ มีปืนเราต้องเอาไปปาดสไลด์ก่อนนะครับ ถึงจะใส่ dot ได้ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ปาดนะครับ ในกล่องก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนรางตัวนี้เราไม่ได้ใช้เราก็เก็บไว้ หรือเราจะไปใช้กับปืนยาวก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้ปืนยาวเราก็ประกอบกับที่เดิมนะครับ โดยให้รูน็อตมันตรงก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไป เดี๋ยวผมจะลองเทียบเอาปืนยาวมาใส่ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน ลักษณะก็ประมาณนี้ครับนี่อ่า นี่เห็นไหมจะเป็นรางลักษณะนี้นะครับนี่ด้านซ้ายด้านขวาตัวประกับนะครับสำหรับปืนยาวก็จะไปใช้ตัวรางที่แถมมานะครับยึดแล้วก็ใส่เข้าไปวางตรงนี้ แล้วก็ปรับให้เข้า ร่องมันนะครับ โดย มีตัวน็อตไขควงตรงนี้ นะครับ ปรับปุ่มแล้วก็ใส่กดเข้าไป วิธีการก็คือขันน็อตตรงนี้นะครับตรงท้ายนี้ ใส่ลงไป ให้ตรงร่องนะครับ ตามที่เราตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับ ลงร่องพอดี โอเค ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปก็จะใช้กับปืนพกซะมากกว่า นะครับ แต่ก็ใช้ปืนยาวได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสำหรับเจ้า RDP ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก ครับ ของแบรนด์ Bogie1 นั่นเองครับ สวัสดีครับ